สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการข่าวทะลุไมค์ มาแล้วครับมาแล้วครับ บุญรวีก็มานั่งจุ่มปุกอยู่ตรงนี้ วันนี้วันศุกร์ครับท่านผู้ชมตรงกับวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2565 วันนี้เป็นวันแรม 4 ค่ำ เดือนยี่ปีฉลูนะครับปีฉลูยังไม่เริ่มปีขานนะท่านผู้ชม ปีขานตามปีไทยจะไปเริ่ม 13 เมษายนนะ ก็บอกกล่าวเล่าสิบให้ท่านฟังกันเพราะเดี๋ยวหลายท่านก็หวังดี ก็บอกเฮ้ยบุญรวีมึงอ่านผิดทุกวันวันนี้มันปีขานไม่ใช่นะครับ นี่ถือตามปีไทย เอาเขากัดกันเละเลยนะเบื้องหลังเป็นยังไงเมื่อวานเนี่ย โอ้โหขโมงโฉงเฉง ตลาดการเมืองขโมงโฉงเฉงครับเรื่องของพรรคพลังประชารัฐ พังประชารัฐจริงๆครับ เรียกว่ายังไงก็อยู่กันไม่ได้แล้ว นะอย่างที่ผมบอกวันนี้ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบแล้วนะครับ มติพรรคพลังประชารัฐร้าวขับ 21 สสกวนธรรมนัส หลังปวดหนักต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรี ป้อมก็รีบเคลียร์รีบประชุมด่วนต้องหาสังกัดใหม่ใน 30 วัน โดนขับไปเนี่ยนะครับ 22 แต่ที่จริงในกวนเนี้ยเขาจะมีอยู่ประมาณสัก 30 ทีนี้เบื้องหลังมันเป็นยังไง ตามมาครับ ตามมาผมจะว่ากันตามข่าวเนื้อข่าวมันว่าอย่างนี้ ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าหลังจากความพ่ายแพ้การเลือกตั้งซ่อมสสที่ชุมพร และก็สงขลา โดยเฉพาะกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรค ไปกล่าวปราศัยบนเวที บอกว่าคนมีตัง จนถูกมองว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้แพ้การเมือง และก็มีแชทไลน์หลุดมาจากนายสุชาติชมกลิ่นหรือว่า เสี่ยเฮงรัฐมนตรีแรงงาน นะเสนอให้ทำโพลสำรวจสาเหตุที่พรรคตกต่ำเนี่ยเพราะอะไรเพราะธรรมนัสใช่ไหม เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตครับท่านผู้ชม ว่าเมื่อวานช่วงเช้าเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เดินทางไปร่วมประชุมสสที่รัฐสภาเหมือนที่ผ่านมาตลอดทั้งวัน ไม่ได้เดินทางเข้ารัฐสภาเลย จนตอนเย็น ในภาคภูมิ บุญประมุขสสตากคนสนิทของร้อยเอกธรรมนัส ก็ส่งข้อความเข้ามาในไลน์ นะประสานงานกับ ไลน์ที่เขาประสานงานกับพรรคพลังประชารัฐ เรียนเชิญสสพรรคพลังประชารัฐทุกท่านมาประชุมที่มูลนิธิรอยต่อ ตอน 5 โมงเย็นนี่คือเบื้องหลังเมื่อวานที่ผ่านมา จากนั้นเวลาสัก 5 โมงเย็น นายนิโรธสุนทรเลขาประธานวิปรัฐบาล ก็ส่งข้อความ บอกว่าเรียนท่านสส พรรคพลังประชารัฐทุกท่าน ขอให้ทุกท่านอยู่ร่วมประชุม จนปิดประชุมแล้วจะแจ้งว่าจะมีการประชุมพรรค หรือไม่อีกทีหนึ่ง พร้อมกันนี้ก็ส่งข้อความย้ำอีกว่าสสท่านใด ที่เดินทางออกจากสภาขอให้กลับเข้าสภา เดี๋ยวจะมีการลงมติ จนกระทั่ง 17 นาฬิกากว่าๆในภายลิกรองเลขาธิการพรรคคนสนิทของธรรมนัส ก็ได้ส่งข้อความถึงสมาชิกอีกครับบอกขอบคุณทุกคนนะครับ ก่อนที่จะดีดตัวเองออกจากกลุ่มไลน์ดังกล่าว รวมถึงนายพรชัยอินสุขสสพิจิตรด้วย ในขณะที่นายไผ่ลิก ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ผมทำทุกอย่างเพื่อประชาชน มีรายงานอย่างนี้ครับท่านผู้ชมบอกว่าหลังจากปิดประชุมสภาช่วงเย็นๆก่อน 6 โมงเย็น บรรดาสสพรรคพลังประชารัฐต่างก็รีบเดินทางออกจากรัฐสภา ไปที่มูลนิธิป่ารอยต่อ ซึ่งเป็นที่ทำงานของพลเอกประวิตร ก็ปรากฏว่าหัวหน้าพรรคคือบิ๊กป้อมเขาเรียกประชุมด่วน เพราะร้อยเอกธรรมนัสและสสกลุ่มประมาณสัก20 กว่าคน แสดงความประสงค์จะออกจากพรรคครับ โดยต้องการให้ประชุมสสเพื่อลงมติขับออก จะได้ไปหาพรรคสังกัดใหม่ภายใน30 วัน ปรากฏว่าสสที่อยู่ในกลุ่มธรรมนัส22 คนครับ มีรายชื่อดังนี้เท่าที่ผมเก็บมานะครับ มี1เอกชาติช่างเหลา 2วัฒนาช่างเหลา 3ธนัททวีเอื้อกูลกิจสสตาก 4ภาคภูมิบูลพิมุก 5ไผ่ลิก 6เพชรภูมิอาภรณ์รัตน์ 7สันพจน์สุขศรีเมือง 8วัฒนาสิทธิวัง 9เกษมสุภรานนท์ 10ณัฐพลจรัสมีพงศ์สุรินทร์ 11นายสมศักดิ์คุณเงิน 12นายจิรเดชศรีวิราชสสพะเยา 13นายบุญสิงห์วรินทลักษณ์สสบัญชีรายชื่อ13นะฮะ13บุญสิงห์วรินทลักษณ์14พรชัยอินทรสุข15สัมพันธ์ มะยูโซะ แล้วก็16นางสาวไพลินเทียนสุวรรณสสสมุทรปราการ ก็16คนแล้วก็ยังมีอีกเท่าที่ผมเขียนมานะครับ นักข่าวเขารายงานเพิ่มเติมว่าที่ประชุมที่มูลนิธิบ้านรอยต่อร้อยเอกธรรมนัสได้แจ้งต่อพลเอกประวิตรว่า มีสสพร้อมจะออกไปด้วยกันกับผมเนี่ย22คน ฉะนั้นถ้าจะไม่ให้กลุ่มนี้ออก ต้องปรับคณะรัฐมนตรี ธรรมนัสขู่เลยครับถ้าจะไม่ให้พวกผม20กว่าคนถึง30คนออกต้องปรับคณะรัฐมนตรี และต้องมี1ตำแหน่งรัฐมนตรี แต่ถ้าไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี ต้องปรับทันทีสสที่เวลานี้22คนชัวร์อยู่แต่ยังมีมากกว่านี้ ก็จะไม่เป็นองค์ประชุมในสภาให้แก่รัฐบาลอีกต่อไป นี่คือปฏิวัติ เขาเรียกว่าปฏิวัติในพรรคนะครับพรรค พลังประชารัฐตอนนี้กลายเป็นพังประชารัฐ ยังไงก็ตามท่านผู้ชมเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย เขาก็จะแถลงข่าวกัน จะแถลงข่าวกันในวันนี้จะแถลงข่าวกันในวันนี้ เมื่อวานนี้แถลงข่าวเมื่อวานนี้ นะส่วนวันนี้ผมเอาเบื้องหลังมาเล่าให้ฟังกัน ซึ่ง ก็มีการต่อรองเก้าอี้กันเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็มีการแถลงข่าวกันเมื่อวานนี้ ก็ลึกๆมันยังไม่จบอะครับมันยังไม่จบแค่นี้ ทีนี้มติขับเนี่ย ธรรมนัสกับ21สสพ้นพรรค คือประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง เมื่อวานที่ผ่านมา วันซืนนะครับไม่ใช่เมื่อวาน หลังจากประชุมเครียดนานกว่า3ชั่วโมงร้อยเอกธรรมนัสก็มีสีหน้าตึงเครียดมากจากนั้นก็มีการเรียกประชุมเฉพาะกรรมการบริหารพรรคต่อทันทีเพื่อหารือเรื่องที่ว่า ก่อนจะแจ้งกับสสที่อยู่อีกห้องหนึ่ง ทราบว่าที่ประชุมร่วมกรรมการบริหารและสส78เสียงมีมติขับใครครับ มีมติขับ ธรรมนัส ธรรมนัสอยากให้ขับ คือถ้าขับแล้วตัวเองไปหาที่อยู่ใหม่จะตั้งพรรคใหม่ภายใน60วัน หรือว่าจะไปอยู่พรรคเพื่อไทยหรือจะไปอยู่พรรคไหน อิสระเสรีสบายหรือสะดือโบ เขาอยากไปอยู่แล้วเขาไม่อยากอยู่มึงขับกูมาเลย นี่คือการวางแผนให้ขับ นะธรรมนัสกับพวกอีก20กว่าคนขับมาเลยขับไปพ้นพรรค ในข้อหาสร้างความขัดแย้งภายในพรรคโดยต้องหาพรรคใหม่ภายใน30วัน30วันนะครับเขาต้องหาพรรคใหม่ภายใน30วัน ขณะที่นางนฤมลพินโยสินวัฒน์เหรัญญิกพรรค ไม่ได้ร่วมลงชื่อออกจากพรรค นายเพชรภูมิอภรรัตน์สสกำแพงเพชรขอถอนตัวจากกลุ่มธรรมนัส มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่ามีแนวโน้มว่าร้อยเอกธรรมนัสจะย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย เป็นพรรคใหม่ที่จดทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง พรรคนี้ มีพลเอกวิทย์เทพหัสดินหรือบิ๊กน้อยประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐเป็นหัวหน้าพรรคครับ โดยวันที่20ก็คือเมื่อวานเนี่ย นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรค เมื่อวานนี้ก็เปิดแถลงข่าวกันขโมงโฉงเฉงเลยท่านผู้ชม จากนั้นเขาเพนครับเพนและก็ใช้มติพรรคขับกันไป ทีนี้ไอ้22รายชื่อเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว นะ บอกไปแล้ว มันก็จะวุ่นวายจบตรงนี้ประยุทธ์จะยุบสภาไหม จะยุบไม่ยุบก็ต้องไปตามดูกัน การเมืองมันคึกคักครับท่านผู้ชม ว่ามันมากันขนาดนี้จะเอาไงเสียงในสภามันไม่พอจะเอาไง ประยุทธ์จะยุบสภาหรือไม่ต้องตามดูกัน นี่ก็คือการเมืองตอนนี้มันคึก ส่วนตัวผมเองหลายท่านก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยมึงจะตั้งสำเร็จไหมไอ้พรรครวมใจไทยวันอาทิตย์ที่23เนี่ยผมจะเปิดประชุม เขาจะเปิดประชุมใหญ่แล้วก็เลือกหัวหน้าพรรคพอขั้นตอนเลือกหัวหน้าพรรคกรรมการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้กกต.เขาตรวจสอบผู้ร่วมตั้งพรรค500 คน นะพร้อมกับเงินประเดิม1 ล้านบาท พอตรวจสอบเรียบร้อยแล้วจะใช้เวลากี่วันกี่เดือนผมไม่ทราบ เสร็จแล้วก็ต้องไปตั้งสาขาอีก4สาขาค่อนข้างยุ่งยากและต้องใช้เวลา ผมก็เลยบอกท่านผู้ชมว่า มากอดคอร่วมกัน อนาคตข้างหน้าผมไม่รู้ทันก็ทันไม่ทัน ก็เลิกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแต่ถ้าทัน ก็ต้องขอความกรุณาแฟนคลับนะครับให้ช่วยกันวันอาทิตย์ ที่ผมจะจัดประชุมใหญ่เนี่ยนะใครจะไปร่วมประชุมก็ขอเชิญ ที่ลานกีฬาหมู่บ้านเลิศอุบลนะครับ ที่ถนนนาคนิวาส48 พอเข้าไปนาคนิวาส48มันจะมีแยก14 13ถนนลาดพร้าว71นะก็จะประชุมใหญ่ก็จะมีแฟนคลับ นะไปกัน และก็ประดา คนที่จะสนับสนุน พรรครวมใจไทย ก็เป็นพรรคที่เราต้องมากอดคอกันสู้ กอดคอกันสู้ ไม่ใช่พรรคที่ผมบอกเมื่อวานนี้สนับสนุนประยุทธ์ไม่สนับสนุนประยุทธ์ นะแล้วก็อีกพรรคหนึ่ง ก็เป็นพรรคอะไรล่ะ พรรคนกสองหัวอย่างผมพูดเมื่อวานนี้ก็โผล่เข้ามาหลอกหลอนด้วยครับเมื่อวานนี้ ปรากฏว่านกสองหัวเขาจะเป็นสองหัวจริงหรือเปล่าไม่ทราบ เขาประกาศไม่เอาตู่เลยพรรคอุตมะเปิดตัวเมื่อวานนี้ ไม่เอาตู่ ไม่เอาประยุทธ์ สมคิดจะเป็นนายกเอง ชูสมคิดเป็นแคนดิเดตนายก นี่ อุตมะสวนายนอดีตรัฐมนตรีคลังสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ อดีตรัฐมนตรีพลังงานพร้อมด้วยแกนนำคนสำคัญเปิดตัวพรรคสร้างอนาคตไทย ที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์ที่เซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าเขาก็เป็นไปอย่างคึกคักฮะ มีนิพิฏฐ์อินทรสมบัติมีใครต่อใคร นะเขาก็ว่าเขาไป ก็มันก็เป็นจุดขายเขาไม่เอาประยุทธ์แต่ถึงเวลาจะเอาประยุทธ์ <laughs> นั่นก็นกสองหัว เวลานี้นกสองหัวมันเยอะคราวที่แล้วเห็นไหม นกสองหัว ก็ระวังให้ดีก็แล้วกันแต่อย่าไปดูถูกดูแคลนเขา เขาอาจจะไม่ใช่สองหัวก็ได้ อาจจะเป็นหัวเดียวก็ได้ นะ นี่คือการเมืองมันยุ่งเป็นฝอยขัดหม้อตอนนี้ ทีนี้ เรื่องอื่นก็เข้าของแพงระวังนะครับ ระวังมันไม่รู้จะพึ่งใครอะไรยังไงแล้วตอนนี้พี่น้องประชาชน ไม่รู้จะพึ่งใครอะไรยังไงแล้ว เพราะข้าวของแพงเนี่ยมันไม่มีคำตอบจากรัฐบาลชุดนี้ ว่าปัญหาเรื่องหมูมึงจะแก้ยังไงปัญหาเรื่องไก่จะแก้ยังไง ปัญหาเรื่องผักหญ้าปัญหาเรื่องค่าครองชีพพี่น้องประชาชนปัญหาเรื่องงานคุณหางานให้เขาทำไหมปัญหาโรงงานมีไหมโรงงานมันหนีไปคุณจะกู้กลับมายังไง ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นปัญหาใหญ่ เมื่อมันเป็นปัญหาใหญ่ใครก่อขึ้นล่ะครับ ใครเป็นคนก่อขึ้น คนก่อก็คือรัฐบาลคุณก่อทั้งนั้นเลยเรื่องของไอ้โควิด -19 โควิด -19 บ้าบอคอแตกที่คุณบอกว่าโรคกระจอกเนี่ยคุณก็ก่อขึ้นมาเองทั้งนั้น ก่อขึ้นมาเองทั้งนั้น จนเวลานี้ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อน นี่ประกาศไก่เป็นสินค้าควบคุมห้ามด่วนน้ำมันปาล์มขึ้นราคา รัฐบาลกระทรวงพาณิชย์บอกต้องแจ้งสต็อกซื้อขาย กระทรวงมหาดไทยสั่งผู้ว่าคุมของแพงสมาคมผู้เลี้ยงหมู ค้านนำข้าววันทำลายรายย่อย คือเขาไม่ให้นำข้าวเจ้าสัวบอกมึงอย่าเอาข้าวกูขายอย่างเงี้ยแพงก็แพงแต่ไอ้หมูเป็นที่มันยังขายไม่ได้ทำไมมึงไปจับ ไปบล็อกเขาทำไม ไปบล็อกเขาทำไมไปบล็อกว่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเขาขายกิโลหมูเป็นกิโลละ6เท่าไหร่60 บาทอย่างผมพูดเมื่อวานเนี่ย ที่บ้านผมระยองจันทบุรีและตราด หมูเป็นพันๆตัวนะครับว่าจะเรียกว่าถึงหมื่นนะมั้ง เขาขาย60 บาท แล้วเขาบอกเขาขายไม่ได้ นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไรผมไม่เข้าใจบริบทของ รัฐบาลสากกระเบือชุดนี้เลย แล้วก็บอกว่าหมูแพง หมูแพงก็เอาทหารมาขายหมู เอาทหารมาขายหมูมันผิดฝาผิดฝั่งอย่าไปยุ่งกับเขาเลยทหารเป็นรั้วของชาติ นะคุณก่อเองคุณทำเองผลสุดท้าย คุณทำอะไรไม่สำเร็จก็ให้ทหารมาปลูกผักชี ให้ทหารมาขายหมู แล้วก็มาใช้กฎหมายในการควบคุมถามว่าคุณควบคุมได้ไหม คุณกล้าจับเจ้าสัวไหมคุณไม่กล้าหรอกครับ ไม่กล้าหรอกครับ นายกบอกว่าหมู เป็นโรคแค่ 20% มีอะไรล่ะครับเป็นหลักฐานยืนยันว่า 20% แล้วถ้ามันเกิน 20% นะ แล้วประชาชนที่กินหมูที่ติดโรคอหิวาตกโรคจากแอฟริกาจาก แอฟริกาล่ะ ท่านจะว่าไง ปล่อยให้ประชาชนต้องตกระกำลำบากไปกินหมูป่วยอย่างเงี้ย ถ้าพูดเรื่องนี้ไหม ไม่ได้พูดเรื่องนี้เลย นะราคาน้ำมันปาล์มนี่มันขึ้นแล้วแล้วบอกว่าห้ามขึ้นก็ไปดูท้องตลาดที่แม่งขึ้น เอาน้ำมันดีเซลเนี่ยเวลาเนี่ย มีไหมผมหาให้ท่านหามาดูหน่อยลิตรละ29 บาทนะมีไหม มีไหม นายกบอกไม่ควร29 บาท มันมีไหมล่ะ หรือจะมีบ้าง แห่งสองแห่ง แต่ในทั่วประเทศเนี่ยมันขึ้นราคาหมดไม่ต่ำกว่า30ทั้งนั้น นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน มาดูดีกันบ้าง แต่เวลานี้ก็เล่นเกมการเมืองกันกัดกันฟัดกันซัดกันโครมครามโครมคราม จนทำให้พี่น้องประชาชนเขาเอือมระอาไอ้พรรคการเมืองพวกนี้ มันไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไม่เห็นความหวังในชะตาชีวิตของ พี่น้องประชาชนเลย ผมจะบอกให้ ถ้าพี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดี ผมเองนี่ไม่ต้องไปตัดสินใจตั้งพรรคการเมืองหรอก ไม่ต้องกินดีอยู่ดีแล้วเชิญเลย ผมจะชื่นชมยินดีในรายการนี้ซะอีก แต่เวลานี้คุณเข้ามาหาผลประโยชน์ทั้งนั้นตั้งพรรคเพื่อผลประโยชน์กัน เป็นส่วนใหญ่ ส่วนน้อยก็มีจริงจังจริงใจก็มีไม่ได้ว่ากันทั้งหมดไม่ว่าทั้งตะเภาแล้วครับ แต่ดูถึงความจริงใจดูถึงว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง การเมืองตอนนี้ประยุทธ์ต้องการเอาตัวรอด จะยุบสภาไหมกล้ายุบไหมในขณะที่พังประชารัฐมันพังประชารัฐไม่ใช่พลังประชารัฐ มันพังแล้วเพราะว่าคุณเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล แทนที่จะช่วยกันกู้เพื่ออาสาบ้านเมืองแต่ ก็ใช้พรรคนี้ต่อรองเพื่อตำแหน่ง ว่าทำไมปรับคณะรัฐมนตรีวันนี้ ผมออก ถ้าจะให้ช่วยกันดีหน่อยก็มึงขับกูสิกูจะได้ไปอยู่ที่ใหม่ ถ้าลาออกนี่เสร็จเลย ลาออกนี่ก็หมดสภาพการเป็นสสเลยครับต้องขับออก ต้องขับออก นี่กฎหมายรัฐธรรมนูญ60มันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเขาก็เลยขับออกรวมทั้งธรรมนัส ธรรมนัสก็ต้องตั้งพรรคใหม่คือเอาสัก10สัก20คน นะเจ้ากูไปรวมก็ต้องเป็นรัฐมนตรี ในรวมใจไทยก็มีเสียแป้งมันโคราชได้ข่าวว่าเขากำลังจะทำพรรคใหม่เหมือนกัน นะเขาทำเขาเงียบๆนะ ทำเขาเงียบๆเพราะว่าได้แค่รัฐมนตรีช่วย ลงทุนลงรอนไปเยอะครับ ก็ว่ากันไปนี่ไม่ได้ไปว่าเขานะครับเพียงแต่ว่าให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ให้ประชาชนเป็นผู้พิจารณาเรื่องของพรรคการเมือง เรื่องของ ตรุษจีนเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วระวังแพร่โควิดนะครับ แฉ14คลัสเตอร์ร้านอาหารกึ่งผับ31มกรา เขาจะให้เด็กฉีดวัคซีนนะฮะอายุ5ขวบถึง11ขวบ ก็ไอ้ไฟเซอร์ที่จะฉีดสำหรับเด็กเนี่ยจะถึงประเทศไทยล็อตแรก21วันนี้วันศุกร์21ถึงล็อตแรก26นะครับ26มกราแล้วก็ดีเดย์จะฉีดกัน31มกราสบคก็บอกว่าร้านอาหารกึ่งผับหลายจังหวัดแอบเปิดผิดกฎหมาย อันนี้เป็นต้นเหตุของคลัสเตอร์ใหญ่คือคนติดเชื้อโรครายใหญ่ของประเทศไทย เอาละก็ ผมก็บอกแล้วไงยังไงก็นึกถึง เข้าไปในแพทย์ทางเลือกก็คือเรื่องของเบต้ากลูแคนซึ่งมันมีที่มาที่ไป ซึ่งมันมีผลการวิจัยกัน 10-20 ปีที่ยาวนาน และเป็นผลการวิจัยที่ไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงเลยรับประทานเบต้ากลูแคนเนี่ย ถึงขนาดนักวิทยาศาสตร์การแพทย์หลายท่านนะบอกว่าเบต้ากลูแคนมันเสริมภูมิคุ้มกัน เสริมภูมิคุ้มกัน อันนี้เป็นตำราที่เขียนเป็นตำราผมก็ซื้อมาอ่านของ ดร.วิยากดุงพะ ดร.วิยานี่ทำงานในมหาลัยฮาร์วาร์ด แต่ก่อนเนี่ยตอนนี้ท่านก็ออกมาเป็นนักวิชาการอิสระเท่าที่ผมทราบนะผมก็ไม่รู้จักกับท่านหรอก ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเขียนเล่มบันเริ่มเลยเล่มละ580ผมไปซื้อมาจากศูนย์หนังสือ ของจุฬาลงกรณ์มหาลัย บอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แล้วโปรยหัวหน้าปกเลยครับ คือเบต้ากลูแคนมันมีคุณสมบัติ เขาใช้คำนี้ป้องกันและรักษา แล้วเขาก็โปรยหัวอาจารย์สมศักดิ์หมอสมศักดิ์โปรยหัวท่านดร.สมศักดิ์โปรยหัวว่ามะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์ แต่ที่แน่ๆ ก็คือสร้างภูมิต้านทาน สร้างภูมิต้านทานที่ผมบอกว่า มันสร้างเซลล์เพชฌฆาตได้เอากับมันสิ เซลล์เพชฌฆาตเนี่ย อะไรที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด สามารถฆ่าเชื้อโรคโดยไม่จำเป็นต้องเคยเห็นมาก่อน และไม่เฉพาะเจาะจงเชื้อโรคตัวใดตัวหนึ่งมันฆ่าหมดนะ มันฆ่ามันทำลายแบบไม่เลือกหน้าถ้าไม่มี DNA เหมือนกัน มันถือว่าไอ้พวกนี้บุกรุกเข้ามา นี่ผมอ่านจากตำรานะครับเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยหน้า61ในตำราที่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินได้บันทึกไว้ในหนังสือชื่อเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก หน้าจอผมมีหมายเลขโทรศัพท์ และท่าน add ไลน์เข้ามา add ไลน์เข้ามานะครับเข้ามาสอบถาม หลายท่านบอกทำไมไม่รับสายเยอะแยะหมดตอนนี้ในไลน์เนี่ยมีหลายพันนะจะใกล้หมื่นเข้าไปแล้ว ก็จะดูแต่ละวันเขาจะดูแต่ละวันว่าใครถามมาใครสั่งของก็จะรีบเพราะว่าเดี๋ยวมันเลยไปวันแล้วก็คนไม่เจอแล้ว บางคนบอก7วันคนไม่เจอสั่งมาแล้วปรากฏไม่ได้โอนตังมาสั่งเราไม่ได้เก็บปลายทางนะครับ ท่านสั่งซื้อแล้วโอนสตังค์อย่างเดียว เพราะว่าป้องกันความผิดพลาด หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างเนี่ย2หมายเลขเนี่ย หมายเลขหนึ่ง มันเป็นหมายเลข ที่ท่านจะ add ไลน์ได้ ท่านทำไม่ได้ให้ลูกหลานทำ คือ097 226 6697 097 226 6697 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ท่าน add ไลน์เข้ามาได้ แล้วก็คุยกับพนักงานเขาทางไลน์ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด ไม่มีปัญหาครับกำไรนิดเดียว และเป็นเบต้ากลูแคนที่ปลอดภัยสกัดจากยีสต์ขนมปัง เป็นชนิดเข้มข้น แล้วยังมีวิตามินซีมี Q10 มีอะไร ผสมอยู่ในนั้นแทรกลงไปในนั้น เพื่อเพิ่มให้ เบต้ากลูแคนมันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นี่คือตำรามันเป็นสูตรพิเศษของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามชมรายการและก็ เข้ามาสนับสนุนเบต้ากลูแคนและก็ท่านทั้งหลายจะร่วมกันกอดคอ นำพาพรรครวมใจไทย ซึ่งจะเป็นพรรคที่เราไม่ได้คิดเรื่องปริมาณว่าจะได้สสเท่าไหร่แต่เราคิดเรื่องคุณภาพของคน ฉะนั้นรวมใจไทยก็คือคุณธรรมนำการเมืองยึดหลักประชาธิปไตยเสรี และ ปากท้องของพี่น้องประชาชน ที่ผมจะอาสามาทำได้หรือทำไม่ได้ยังไง แต่จะช่วยพี่น้องมาค้าขายโอท็อปวิสาหกิจชุมชน ผมจะไปหาตลาดในต่างประเทศอย่างน้อยทำให้ท่านมีอาชีพมีเงินพวกภูมิจะได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นไม่ใช่สำคัญนะ ได้สสมาหรือไม่ได้แต่ถ้าได้เป็นฝ่ายรัฐบาลหรือได้เป็นฝ่ายค้านผมก็จะทำงานนี้ให้โดยทำตัวเป็นเซลแมนวิ่งไปขายสินค้าให้ท่าน สินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปผมจะไปขายท่านในยุโรปในออสเตรเลียและในอเมริกา ผมตั้งใจจะช่วยประชาชนอย่างนี้นี่คือแนวทางใหญ่ๆของผม ช่วยค้าขายผมไม่สนับสนุนให้มีการแบมือขอเงิน เพราะว่า เราเป็นหนี้เขาเยอะเหลือเกิน9ล้านล้าน10ล้านล้านหลายคนก็ไม่อยากจะแบมือขอเงินรัฐบาล แต่อยากจะสร้างตัวของตัวเอง ฉะนั้น ผมจะ มีส่วนช่วยให้สร้างท่านสร้างตัวของตัวเองได้ โดยการเอาสินค้าในชุมชนออกไปขายในต่างประเทศ เพราะตลอดระยะเวลา7ปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนายประยวย กราบเรียนท่านตรงๆขอบพระคุณครับแล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม